You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็ PTTGC นะครับ เราก็ยัง maintain neutral เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราเห็น positive short term ในในในแง่ของราคาหุ้นในช่วงสั้นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวก chemical producer นะครับในในยุโรปเนี่ยเริ่มมีการ add surcharge นะครับเข้าไปในราคาขายผลิตภัณฑ์ของเขานะครับเพื่อตอบสนองในเรื่องของราคาแก๊สแล้วก็ราคาค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นในยุโรปอย่างมากนะครับตรงนี้เนี่ยก็ ส่งผลทำให้ในเชิงของเอเชีย chemical producer ในเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนเนี่ยอาจจะทำตามนะครับเพราะว่าในประเทศจีนก็มีปัญหาการขาดแคลนไฟเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ทำตามเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในแง่ของ import parity price เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะ offer upside ให้กับราคา chemical ในในเอเชียในระยะอันใกล้นะครับโดยผู้ประกอบการในยุโรปเนี่ยมีการ estimate นะครับว่า impact ของการที่จะ add surcharge เนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อตันนะครับอของเอทิลีนนะครับราคาเอทิลีนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เชื่อได้ว่าราคาในอนาคตเนี่ยเราอย่างน้อยเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นเนี่ยประมาณอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจากปัจจุบันที่อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อตันนะครับ
พี่ปูครับเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวรบกวนนิดนึงครับพี่ปู
ด้วยภาพ ครับ
add surcharge เข้ามาในฝั่งนี้ในฝั่งของอุตสาหกรรม chemical มันคืออะไรครับอธิบายกับคุณฟังนิดนึง
ก็ก็คืออย่างนี้ครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็จะมีราคาที่ประกาศว่าราคา chemical เนี่ยเอ่อเอ่อตัว monthly price เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อตัน เอช ดี พี อี อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าด้วยราคาค่าไฟที่ที่ค่าไฟที่มันขึ้นทุกทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยไอราคาตรงนี้เนี่ยมันเป็นราคาที่ประกาศเหมือนกับว่า ถูกใช้ย้อนหลังด้วยหนึ่ง หนึ่งเดือน แต่ค่าไฟในเดือนนี้มันอาจจะขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าขาดทุนโดยตลอดเพราะว่าราคาขายเขาเนี่ยเขาขายแหลกหนึ่งเดือนโดยตลอด นะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคในอนาคตเนี่ยเขาจะ
อืม
add surcharge ก็คือค่าไฟ ที่เปลี่ยนไปในช่วงเดือนนั้นเข้ามานะครับ
ครับ
ในในราคาเรียกเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ที่ราคาจริงเนี่ยมันจะสูงขึ้นในในยุโรปนะครับคราวนี้เนี่ย chemical เนี่ยมันเป็น global market เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อขายเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยก็จะเปรียบเทียบราคาอยู่ตลอดเวลาว่าซื้อในยุโรปหรือซื้อในเอเชียบวกค่าขนส่งมาเนี่ยอันไหนมันคุ้มกว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา assume ว่า Fed rate มัน constant ละกันที่สูงนะครับพอราคายุโรปขึ้นราคาเอเชียมันดึงราคาเอเชียขึ้นอยู่แล้ว นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับ เราก็เลยเชื่อว่าในระยะสั้นเนี่ยราคา chemical มันปรับตัวดีขึ้นนะครับ
โอเคครับพี่ปุ๊งั้นผมถามนิดนึงคือต้องบอกว่าเราดูรอบนี้นะครับเรามาดูกันที่ โลกและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาวันนี้ผมได้มีการแชร์กับนักลงทุนนะครับว่าสมมุตินะครับว่าฝั่งจีนเนี่ยมันดันพลิกกลับมาฟื้นตัวอาจจะเป็นต้น คิว หนึ่ง ปีหน้าเลยนะครับสมมติว่าเวลาจีนฟื้นตัวเนี่ย พี่ปูคิดว่า product ไหนเพราะว่าตอนนี้ chemical มันมีหลาย product เนี่ยที่มันจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ demand ฝั่งจีนที่มันฟื้นครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าจีนฟื้นเนี่ยได้ได้ทุกผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าปิโตรเคม
อืม
petrochemical เนี่ยใหญ่ๆคนใช้ใหญ่ๆก็คืออยู่ในจีนนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของ spread เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยตัวที่ลงมาเยอะที่สุดเนี่ยคือพวก พี อี นะครับเพราะว่า
อืม
จีนเนี่ยขยายรอบนี้เนี่ยตัวใหญ่คือ พี อี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้ามันมีโอกาสที่จะ
ครับ
recover เนี่ยนะครับมันก็ พี อี ก็จะมี base ที่ที่ต่ำกว่า ในขณะที่ demand ตัวที่มันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ supply น้อยในช่วงนี้เนื่องจากราคาแก๊สสูงเนี่ยก็คือ พี พี นะครับแต่ถ้ามาดูในเชิงของ valuation ของหุ้นเนี่ยนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ พี อี เนี่ยจะเทรดราคาต่ำกว่า หุ้นที่เป็น พี พี ยกตัวอย่างเช่น ไอ อาร์ พี ซี อย่างเงี้ยที่เป็น พี พี เนี่ยตอนนี้เทรดขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งหก เท่า price per book แล้วในขณะหุ้นที่เป็น
ครับ
พี อี อย่างอย่าง PTTGC เนี่ยเทรดอยู่แค่
อืม
ศูนย์จุดเก้า เท่า price per book นั่นมันก็ imply ได้ว่า
อืม
มันคงฟื้นขึ้นหมดแหละแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าถามว่าตัว bet ตัวไหนดีกว่ากันก็คือ bet ตัวฐานต่ำดีกว่า นะครับก็คือตัวตัวที่เป็น
ครับ
พี อี ครับ
อืมพี่ปุ๊ สถานะเป็น net importer พี อี เลยไหมครับพี่หรือว่าบริโภคในประเทศเองทั้งหมดครับ
ตัวตัวจีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเป็น net import นะครับ
อืม
import พี อี จาก Southeast Asia เนี่ยแหละแล้วก็ประเทศอื่นๆเข้าไปแล้วก็ ตอนนี้เขาพยายามกำลังจะขยาย พี อี capacity ขึ้นมาซึ่งเราจะเห็นว่า
อืม
capacity ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเมืองจีนเนี่ยส่วนใหญ่ขยายไปทาง พี อี นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ จะทำให้ supply เนี่ยมันมีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในระยะยาวเนี่ยมันยังคงดูไม่ดีแต่ภาพในระยะสั้นเนี่ยเราเชื่อว่าราคามันขึ้นแน่ๆ
ครับ โอเค อืม
นะครับ
ครับ พี่ปูครับมันมีโอกาสถึงขั้นที่ว่า คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าพอเวลา chemical plant ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันถูก shutdown ไปในระยะสั้นๆจากเรื่องของการที่ต้นทุนพลังงานมันลดลงนะครับก็เหล็กเริ่ม cut ไปสมมตินะครับว่าเหล็กเริ่ม cut ไปยี่สิบปิโตรโดนไปสิบอุตสาหกรรมอื่นๆโดนไปสิบ ยี่สิบอย่างเงี้ยมันมีโอกาสไหมที่ทำให้ไอ้ supply ที่มันจะเข้ามาในตลาดของ พี อี อ่ะมันก็ลดลงในขณะเดียวกันจีนก็อาจจะต้องมีการนำเข้า พี อี จากต่างประเทศมาและทำให้ ราคามันขึ้น ถ้ามันมองเป็นธีมแบบนี้มันอาจจะเป็นบวกต่อ จี ซี โดยตรงอย่างเงี้ยมันมันคิดถึงขนาดขนาดนั้นได้เลยไหมครับพี่
คือคือเนื่องจากรอบนี้เนี่ยนะครับมาตรการของจีนเนี่ยเป็น dual control นะครับ
อ๋อ
คือคือไม่ใช่เฉพาะการ cut ในส่วนของ upstream ปิโตรเคม
โอเคครับ
นะครับ แต่ผู้ใช้เนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับก็คือพวก downstream user พวกโรงงาน textile โรงงานอะไรก็โดนปิดไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันตอบยากนะครับว่า
โอเคครับ
demand ที่หายไปจะเยอะกว่า supply ที่หายไปหรือเปล่าแต่ว่าในเชิงของ import parity เนี่ยนะครับถ้าในยุโรปเนี่ยมีการ add surcharge เนี่ยเราเชื่อว่าราคาเนี่ยอย่างน้อยมันขึ้นเพียงแต่ว่า
ขึ้นอืม
ไอไอตัวไอตัว demand supply ในจีนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันหมายถึงหมายความถึง spread มากกว่า นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ชัดแต่ว่าพอพอ
โอเค
add surcharge เข้าไปยังไงราคามันขึ้นกว่าจากจากเดิมอยู่แล้วครับ
โอเคครับอ่ะอันนั้นคือภาพสำหรับ Outlook นะครับมากันดูในฝั่งของการ preview ผลประกอบการไตรมาสสามครับ
ครับในในในเชิงของผลประกอบการไตรมาสสามนะครับเรา estimate ไว้ว่า จี ซี เนี่ยจะมีกำไรสุทธิประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับลดลง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับแล้วก็แต่ว่าดีขึ้น หกร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ในเชิงของ quarter ที่ลด quarter on quarter ที่ลดลงเนี่ยมาจากทั้งในเชิงของ core profit แล้วก็รายการพิเศษนะครับโดย core profit เนี่ย ในส่วนของธุรกิจ Olefin เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าราคา พี อี เนี่ยลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามนะครับ แล้วก็ volume ทรงๆนะครับเพราะเขามีการเลื่อนการ shutdown ไปหมดเลยนะครับ ในขณะที่ธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยก็แย่ลงนะครับถึงแม้ว่าค่าการกลั่นปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะครับจากขึ้นมาจากสองเหรียญมาเป็นสองเหรียญห้าสิบแต่ว่าเขามี unplanned outage นะครับผมสำหรับโรงกลั่น ยี่สิบห้า วันในไตรมาสนะครับธุรกิจ aromatic เนี่ยทรงๆในไตรมาสสามนะครับแต่ว่าในเชิงของรายการพิเศษเนี่ยที่หายไปก็คือกำไรจาก จี พี เอส ซี นะครับ
อืม
รวมๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้งบเนี่ยอ่อนตัวในเชิง Q on Q ทั้งคู่ทั้งจาก Core Profit และรายการพิเศษนะครับแต่ในเชิง Year on Year เนี่ยที่มันดีขึ้นเนี่ยเพราะราคา พี อี เนี่ยมันสูงขึ้นจากไตรมาสสามปีที่แล้วสูงถึงสองร้อยยี่สิบเหรียญต่อตันนะครับหรือประมาณสักประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ธุรกิจ Olefin ของ จี ซี เนี่ย Core อี บี ไอตัว EBITDA margin เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบเก้า เนี่ยขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าเดือนเนี่ยก็เลยคิดว่าออกมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับก็ สวิงกลับเลยจาก เก้าเดือนปีที่แล้วที่มีเป็น net loss เนี่ยประมาณ หกพันสองร้อย นะครับแล้วก็คิดเป็นประมาณสัก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของที่เรา estimate ไปทั้งปี Outlook ในไตรมาสสี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่า จี อาร์ เอ็ม ดีขึ้น Refinery Utilization เนี่ยกลับมาเป็นปกตินะครับ Olefin เนี่ยราคา olefin เนี่ยปรับตัวดีขึ้นเนี่ยประมาณสัก สามสิบ กว่าเหรียญต่อตันในปัจจุบันแล้วก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจ olefin เนี่ยไตรมาสสี่ก็เลื่อน shutdown อีกไปปีหน้าหมดเลยนะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ย สองธุรกิจนี้น่าจะดีขึ้น แต่ว่าธุรกิจที่จะเป็นตัว drag เนี่ยก็คือตัว aromatic ซึ่ง spread เนี่ยลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่างบเนี่ยน่าจะดีขึ้น แต่ว่าดีขึ้นเล็กน้อยนะครับในเชิงของ Q on Q ในไตรมาสสี่ครับ
ครับผมโอเคครับแล้วลงมาที่ recommendation แล้วเห็นพี่ปุ๊มีทำรูปที่ห้า figure ห้าเกี่ยวกับ sensitivity ของ share valuation ให้กับนักลงทุนด้วยครับ
ครับก็คือในในเชิงของ recommendation ภาพในระยะยาว หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับเรายัง maintain neutral นะครับเรามีการ roll over target price ไปไปเป็นปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ทำให้ target price เพิ่มขึ้นจาก หกสิบสาม บาท ซึ่งมันเป็นกลางปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยขึ้นเป็น หกสิบเก้าจุดสี่ นะครับเราอิงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี นะครับ อี วี to EBITDA เพราะเรายังเชื่อว่ายังเป็น down cycle มันควรเทรดต่ำกว่า mean นะครับที่ หกจุดสี่ เท่า อี วี to EBITDA แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในเชิงระยะสั้นเนี่ยที่ราคา พี อี เราเชื่อว่าขึ้นแน่ๆเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผล positive momentum ต่อราคาหุ้นได้ เราก็เลยทำ sensitivity ว่าถ้าในกรณีที่เทรดขึ้นไปไม่ใช่ลบ ศูนย์จุดห้า ล่ะ ถ้าขึ้นไปอยู่ที่ mean นะครับทั้งในเชิงของ อี วี to EBITDA แล้วก็ พี บี วี เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปได้ถึงถึงประมาณราวๆ แปดสิบ บาท แต่เราเชื่อว่ามันมันจะไม่ถึงนะครับ เราอาจจะคิดว่ามันอาจจะอยู่สัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เปิด room ให้สำหรับ พวกที่เป็น high risk short term investor สามารถ trading เทรดขึ้นไปได้นะครับ อยู่ราวๆสักประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทครับ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ